ข่าวจากสำนักข่าวไทยนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแถลงเตือนประชาชนครั้งที่หนึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับขอให้ประชาชนในพื้นที่เจ็ดเขตอพยพของนะครับไปอยู่บนที่สูงประกอบไปด้วยของนะครับที่ในเขตสายไหมคลองสามวาบางเขนหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังและก็คันนายาวแต่ยังไม่ถึงขั้นอพยพผู้คนนะครับเพราะว่ายังมีเวลาอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงและทางกทมนั้นจะแถลงเป็นระยะทุกสามชั่วโมงครับ
จะมีน้ำมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร ไหลไปที่ไปยังทุ่งรังสิตนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะไปเข้าลงคลองรังสิต ซึ่งขีดความสามารถของ ทุ่งรังสิตในการที่จะรับน้ำนี้มีเพียง สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ กรุงเทพมหานครจึง มีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง ว่าสถานการณ์นี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เพียง เมื่อคืนนี้นะครับ จะมีผลกระทบต่อ แนวป้องกันน้ำท่วมของกรุงเทพมหานคร และอาจจะทำให้ พื้นที่ของกรุงเทพมหานคร บางพื้นที่ เป็นพื้นที่เสี่ยง ซึ่งพื้นที่เสี่ยงนี้ประกอบด้วย เขตสายไหม เขตคลองสามวา เขตบางเขน เขตหนองจอก เขตมีนบุรี เขตลาดกระบัง เขตคันนายาว จึง อยากเรียนให้พี่น้องประชาชน ในเขตเหล่านี้ รับทราบ ถึงสภาพของปัญหา และในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป อยากให้พี่น้องประชาชนในเขต ทั้งเจ็ดเขตนี้ เตรียมตัว ในเรื่องของการเอาของมีค่าขึ้นที่สูง ย้ายปลั๊กไฟขึ้นที่สูง และ ศึกษา แผนอพยพของกรุงเทพมหานคร ขอให้พี่น้องประชาชนถือว่าการแถลง ประกาศครั้งนี้ เป็นการเตือนครั้งแรกนะครับ ยังไม่จำเป็นจะต้องตื่นตระหนก นะครับ ขอให้ รับทราบ